หนึ่ง หนึ่งกิโลแคลอรี่ก็คือพลังงานที่ทำให้น้ำหนึ่งลิตรมันมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาก็ว่ากันไปนะครับนะเพราะฉะนั้นคนเรามีกินแคลอรี่ไม่พอรู้ตัวไหม ต้องรู้ตัวใช่ไหมผมมันจะโหยมันจะไม่มีแรงใช่ไหมอันนี้ไม่ค่อยห่วงนะส่วนใหญ่ก็เอาไปกินกินอาหารอัดอัดเข้าไปมีแรงใหม่ก็ไปใหม่ซึ่งมีแคลอรี่พอแล้วใช่ไหม อาหารหลายอย่างอาหารหลักที่ทำให้เกิดพลังงานก็มีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับ ไขมันก็ให้ให้ให้พลังงานเยอะกว่านะครับนะไอ้พวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตก็ให้พลังงานน้อยกว่าแต่แหล่งพลังงานแหล่งแรกของร่างกายส่วนใหญ่ร่างกายจะเผาผลาญจากคาร์โบไฮเดรตก่อนเป็นแหล่งแรกนะครับ อาหารบางอย่างอย่างเช่นแอลกอฮอล์ไม่ใช่อาหารแต่มันให้พลังงานนะครับมันให้พลังงานนะครับเข้าไปมันเผาผลาญและสร้างเป็นพลังงานแต่ปัญหาของการให้เอาไปเอาไปแต่แต่อะไรที่มันสร้างพลังงานอย่างเดียวโดยที่ไม่มีอย่างอื่นเป็นส่วนประกอบด้วยมันจะทำให้เกิดการเดี๋ยวจะคุยกันต่อนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของอาหารที่ไม่เกิดพลังงานก็เหมือนเราเอาน้ำมันใส่รถแล้วมันวิ่งต่อไปได้นะครับนะแต่รถคันนี้มันต้องการแค่น้ำมันอย่างเดียวหรือเปล่า นะ เพราะฉะนั้นอันที่สองนะหนึ่งอีกมุมมองของของอาหารก็คือต้องคิดถึงว่าอาหารเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นโคเอนไซม์หรือ cofactor โคเอนไซม์หรือ cofactor คืออะไรคือในกระบวนการที่อาหารได้เปลี่ยนพลังงานมันจะเปลี่ยนจากสมมติว่าคาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนเป็นกลูโคสกลูโคสเปลี่ยนเป็นไพรูเวตแลคเตตเป็นอะซิทิลโคลีนหมุนในวงจรของการหมุนพวกนี้ในระหว่างทางเราจะเห็นว่าเราจะเห็นว่าเห็นไหมไอ้สีน้ำเงินสีน้ำเงินพวกนี้ มันต้องการไอ้พวกวิตามินหรือเกลือแร่ในการที่ทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับไอ้ตรงนี้ใช้นะส่วนส่วนในใน Krebs cycle ส่วนใหญ่ใช้ B บี หนึ่ง บี สอง บี สี่ B ไอ้ B บี หก อะไรทั้งหลายหรือใช้ mineral บางตัวนะแมกนีเซียมอ่าเหล็กหรืออะไรพวกนี้นะครับไอ้พวกนี้เราเรียกว่าโคเอนไซม์หรือ cofactor นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าว่าเรามีแต่โอ้โหคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันอย่างเดียวแต่เราไม่มีไอ้พวกเอนไซม์พวกนี้ นะอ่าวงจรที่มันหมุนไปได้ไหมนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะนึกให้ดีนะครับไอ้พวกเอนไซม์หรือโคเอนไซม์หรือ cofactor มันเหมือนน้ำมันหล่อลื่นนะมันเหมือนน้ำมันหล่อลื่นที่อยู่ในในเครื่องยนต์ที่ทำให้รถมันยังหมุนไปได้อยู่ทั้งสองอย่างมีความสำคัญพอๆกันนะฮะเราจะเติมแต่น้ำมันอย่างเดียวให้รถมันวิ่งไปได้โดยที่เราไม่สนใจน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันอะไรทั้งหลายเนี่ยวันหนึ่งรถก็พัง วันหนึ่งรถก็พัง นะฮะเอาวิตามินเรารู้อยู่แล้วมันเป็น organic micronutrient มันมีหลายอย่างละลายละลายในไขมันละลายในน้ำเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ นะส่วนใหญ่เราก็รู้อยู่วิตามินส่วนใหญ่ก็มาจากอาหารที่มันมีเขาเรียกว่า nutrient rich นะอาหารที่มันมี ดูความสำคัญตรงนี้หน่อยหน่อยก็แล้วกันนะในปกติร่างกายมีวงจรอันหนึ่งเราเรียกว่า methylation นะ methylation คือการที่ร่างกายเปลี่ยน homocysteine ขึ้นไปเป็นเมทไทโอนีนแล้วจากเมทไทโอนีนก็จะเปลี่ยนลงมาเป็น S adenosyl methionine S adenosyl homocysteine ซึ่งตรงนี้มันจะมีเกิดการสร้างไอ้เมทิลเมทิลในร่างกายเราไปใช้ในกระบวนการหลายๆอย่างเยอะเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือเป็น neurotransmitter methylation กระบวนการการทำงานของเอนไซม์บางตัวที่จัดสมดุลของสารสื่อประสาท นะฮะถ้าเกิดว่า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 ร่างกายไม่มีเมทิลไม่พอการจัดสมดุลของสารสื่อประสาทก็ทำได้ไม่ดี หรือ ดี เอ็น เอ methylation ก็คือกระบวนการการ copy copy โค้ดของรหัสพันธุกรรมนะการสร้างเซลล์ใหม่ๆการซ่อมแซมเซลล์ใหม่ๆถ้าเกิดการ copy โค้ดมันเสียหายไปไม่มีเมทิลพอมันก็ทำงานได้ผิดปกตินะแล้วเพราะว่าเอาเอาว่า ดี เอ อ่าอ่า methylation เนี่ยในคนท้อง ถ้าเกิดว่า methylation cycle มีไม่พอ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กมีโอกาสเกิด neural tube defect นะฮะเกิดการไขสันหลังที่มันฟอร์มผิดปกติตอนแรกเกิดมีสูงมาก เขาก็มาหากันว่า เอ๊ะ การสร้าง methylation เป็นวงจรอันนี้นี่ วงจรอันนี้เปลี่ยนจาก homocysteine เป็นเมทไทอนีนไอไอไอ methionine synthetase เนี่ยมันทำงานด้วยอะไรทำงานด้วยวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี สิบสอง ก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นโคบาลามินต้องเป็นเมทิลโคบาลามินวิตามิน บี สิบสอง ทำงานสัมพันธ์กับอะไรสัมพันธ์กับตัวนี้ฮะการสร้าง folic acid จาก folic acid ไปเป็น methyl folic acid มันต้องการ จะช่วยทำให้ บี สิบสอง ทำงานได้ดีขึ้น แต่เราพบว่านะมันมีมันมีคนไข้อยู่กลุ่มหนึ่งที่มียีนตัวหนึ่งที่ผิดปกติ ยีนตัวนี้คือ เอ็ม ที เอฟ ก็คือ methyl methylene tetra ethylene hydrofolate reductase เอ็ม ที เอช เอฟ อาร์ นะฮะเพราะว่าถ้ายีนตัวนี้ทำงานผิดปกติปุ๊บได้ได้ folic acid ในขณะที่มันปกติเนี่ยร่างกายก็สร้าง active folic acid ไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสร้าง active folic acid ไม่ได้วงจรของ บี สิบสอง ก็หมุนไม่ได้หมุนวงจร บี สิบสอง หมุนไม่ได้ก็สร้างเมทิลไม่ได้ นะฮะมันก็มีโอกาสการที่จะเกิด โอกาสอุบัติการณ์ของการเกิด neural tube defect ในเด็กได้ มันก็เลยเป็นที่มาของการ study ว่า งั้นเอางี้ในคนท้อง เราให้ folic acid เข้าไปคนละ ห้า มิลลิกรัม หรือ ห้าพัน ไมโครกรัมต่อวัน รู้ไหมครับว่า อาร์ ดี เอ ของของ folic acid คนปกติอยู่เท่าไหร่ หกร้อยถึงแปดร้อย ไมโครกรัม หกร้อยถึงแปดร้อย ไมโครกรัมต่อวันนะฮะแต่ผู้หญิงท้องทุกคนองค์การอนามัยโลก study เลยให้ไปเลย ห้าพัน ไมโครกรัมสูงมากครับสูงมากทุกคนนะฮะปรากฏว่าอัตราในการเกิด neural tube defect ในเด็กเกิดใหม่ลดฮวบลงอย่างชัดเจน เพราะอะไร เพราะว่ามันมีคนมันครอบคลุมคนกลุ่มหนึ่งไง ที่มียีนอันนี้ได้ ใช่ไหมกินกันไปไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเรากินขนาดสูงมาก ใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้เป็น เป็นตัวอย่างที่ที่มันบางทีมันใกล้ตัวเราเราแล้วเราไม่รู้ไงเราไม่สังเกตว่าเอ๊ะการให้สารอาหารบางอย่างนะครับ มันอาจจะไปเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นก็ได้ หรือว่าคนแต่ละคนบางคนจะมีความต้องการสารอาหารบางอย่างต่างจากคนอื่น นะครับ อันนี้คือความสำคัญของไอ้โภชนาการเล็กๆน้อยๆอันนี้ไม่ใช่แคลอรี่นะอันนี้เป็นเป็นเรื่องของโภชนาการบางอันที่มันทำงานหมุนอยู่ในวงจรของไอ้พวกนี้ของร่างกาย ก็มี study เยอะแยะนะครับว่า วิตามินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการขาดวิตามินขาดแล้วมันเกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรังหลายตัวนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันจะไปจับว่าโอ้ บี หนึ่งอย่างเดียวขาดแล้วทำให้เกิดอันนั้นมันก็ยากเพราะว่า บี หนึ่ง ไม่ได้ทำงานของมันคนเดียว บี หนึ่ง ทำงานคู่กับ บี สอง คู่กับ บี หก คู่คู่ โฟลิกคู่อะไรอีกหลายๆตัวมันมันไม่มี study ที่ที่จะไปจับว่าว่าแบบโอ้โหทุกอย่าง control ทุกอย่างหมดแล้วมันดูแค่ บี หนึ่ง ตัวเดียวเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น study ที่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 ออกมาพยายามจะไปจับว่า ให้ บี หนึ่ง ตัวเดียวแล้วมันดีขึ้นหรือหรือมันเลวลงเนี่ย มักจะจะผลมันจะไม่แน่นอนเหตุที่มันไม่แน่แน่นอนเพราะไม่สามารถที่จะไปควบคุม factor ตัวอื่นได้ ไม่สามารถจะควบคุมระดับของ บี สอง บี หก หรือเกลือแร่ตัวอื่นหรือในเรื่องของพันธุกรรมตัวอื่นได้เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยนะที่ที่ study เกี่ยวกับวิตามินมันจะออกมาเป็นแบบ control study เหมือนยา นะครับเป็นไปไม่ได้นะฮะ อ่ะอันนี้อันที่หนึ่งแล้วนะครับ อาอาหารเป็นเหมือนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใส่ไปในรถนะให้พลังงานอันที่สองอาหารเป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นนะฮะทำงานในวงจรต่างๆของของร่างกาย อันที่สามต้องคิดถึงอาหารก็คืออาหารทำหน้าที่เหมือน antioxidant นะทำที่เป็น antioxidant antioxidant ก็คืออะไร antioxidant ก็คือก็คือ อ่าอ่าอ่าสารที่ไปช่วยจับอนุมูลอิสระ ก็ขอนึกกลับไปที่นู้นว่าอนุอนุมูลอิสระมันคืออะไร อนุมูลอิสระก็คือคือคือโมเลกุลที่มันมีอิเล็กตรอนไม่ครบคู่ พอไม่ครบคู่ปุ๊บมันก็ไม่เสถียรไม่เสถียรมันก็ไปพยายามจะไปแย่งอิเล็กตรอนจากชาวบ้านเขามาเพื่อทำให้ตัวเองมันเสถียรการที่ไปแย่งอิเล็กตรอนจากชาวบ้านเขาเนี่ยมันอาจจะไปแย่งจากโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้คนอื่นเขาเสียอิเล็กตรอนไปนี่ไหมพอเสียอิเล็กตรอนไปคนอื่นก็เสียสภาพ ใช่ไหมฮะเพราะ antioxidant ก็คือคือคือโมเลกุลของอาหารอะไรบางอย่างที่แบบโอ้มีอิเล็กตรอนเหลือเฟือเธอเอาไปก็เอาไปแล้วตัวฉันเนี่ยไม่ถึงมันเสียอิเล็กตรอนไปฉันไปหาจากตัวอื่นได้ได้โดยที่ไม่ทำให้เกิดผลเสียกับภาพรวมนะครับเพราะภาพของของ antioxidant ก็เหมือนกับ อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ร่างกายมันเย็นลงนะเหมือนระบบทำความเย็นในในเครื่องยนต์ นะเครื่องยนต์ทำงานต้องมีความร้อนเกิดขึ้นใช่ไหมนะฮะ อ่า antioxidant ก็เหมือนระบบทำความเย็นให้เกิดขึ้นในเครื่องยนต์ ถามว่า free radical หรืออนุมูลอิสระในในร่างกายของเราเนี่ยเป็นเรื่องปกติว่าเป็นเรื่องปกติครับนะเครื่องยนต์ทำงานก็มีความร้อนเหมือนกันนะระบบการทำงานของภูมิต้านทานเวลามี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 การติดเชื้อมีการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ย เซลล์มันก็จะเริ่มปล่อยอนุมูลอิสระเพื่อใช้ฆ่าเซลล์ ใช่ไหมภูมิต้านทานเวลาทำงานเนี่ยมันก็เกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ร่างกายต้องสามารถที่จะจัดการมันได้ทำให้มันสงบลงได้หลังจากที่มันทำงานเสร็จแล้ว นะหรือหรือแม้แต่การเผาผลาญอาหารนะในไมโครไมโตคอนเดรียเวลาทำงานก็จะมีการหลุดรอดของอนุมูลอิสระเกิดขึ้นมาก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วแต่ปกติมันจะหลุดรอดมาไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อไหร่ที่ที่มันเกิด free oxygen radical เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วร่างกายจัดการไม่ได้มันก็เหมือนเครื่องยนต์ที่มัน overheat เยอะๆเครื่องยนต์ก็พังเองใช่ไหมไมโตคอนเดรียมันก็พังเองนะฮะหรือการในกระบวนการกำจัดของเสียการเปลี่ยนของเสียจากที่ที่มันมีพิษน้อยลงให้มัน มันมีพิษเป็นมีพิษเยอะๆให้มีพิษน้อยลงจนละลายน้ำได้แล้วส่งไปให้ไตในกระบวนการตรงกลางเนี่ยมันจะทำให้เกิดสารอะไรที่มัน active มากๆแล้วบางทีมันทำให้ถ้าร่างกายมันจัดการมันได้ไม่ทันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลเสียต่อเซลล์เหมือนกันอันนี้ก็คือ free radical อันหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ความอันนี้คือความสำคัญของของอนุมูลอิสระ นะ และการจัดการอนุมูลอิสระคือในในร่างกายทั่วทั่วไปมันจะมีโมเลกุลอันหนึ่งเรียกว่ากลูตาไทโอนกลูตาไทโอนนี่แหมไม่ใช่อันก็คืออันที่ทำให้ขาวแหละนะนะฮะแต่ว่ากลูตาไทโอนเป็นเป็นสารอาหารปกติที่อยู่ในเซลล์นะโดยปกติมันจะเปลี่ยนอ่าอ่ามันจะมีอยู่ในสภาพที่มันพร้อมใช้ เวลามีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นเนี่ยกลูตาไทโอนที่มันที่มันยังไม่ถูกใช้งานเนี่ยมันจะรีบเข้าไปจับเลยจับแล้วตัวมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็น oxidized glutathione นะฮะ oxidized glutathione ก็คือก็คืออะไรที่มันไปจับอนุมูลอิสระเกิดมาแล้วนะครับแล้วจาก oxidized glutathione จะปกติก็จะรีไซเคิลกลับรีไซเคิลกลับกลายเป็น reduced glutathione ใหม่คือกลูตาไทโอนที่ยังไม่ถูกใช้งาน นะฮะพร้อมจะจะจัดทำงานใหม่นะครับนะคือทั่วไปในเม็ดเลือดแดงก็จะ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 ถูกรีไซเคิลด้วยกระบวนการ จี ซิก พี นะฮะ glucose six phosphate คนที่มีปัญหา จี ซิก พี ดี การขาดเอนไซม์ G glucose six phosphate ก็ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายนะเวลาไปเจออะไรที่มันสร้างอนุมูลอิสระเยอะๆใช่ไหมแต่ในบริเวณที่อื่นที่ไม่ใช่เม็ดเลือดแดง มันจะถูกรีไซเคิลผ่านไอ้พวกนี้ครับวิตามินซีวิตามินอีวิตามินเอ antioxidant ทั้งหลายนะจะช่วยในการรีไซเคิล oxidized glutathione กลับมาเป็น reduced glutathione เพื่อทำให้ร่างกายพร้อมใช้ทั้งความสำคัญของ antioxidant ก็คือ นี่ออกไหมออกไหมมันมันช่วยทำให้อะไรที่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 ร่างกายมันมี reserve ของ reduced glutathione พร้อมที่จะใช้งานตลอดเวลา นะครับนี่ก็คือ engine cooler นะอาหารมีบทบาทในการเป็น ระบบระบายความร้อนในร่างกายนะครับ อันที่สี่อันสุดท้ายก็คือบทบาทของอาหารนะครับก็คือว่า อาหารเนี่ยยังมีบทบาทในการเป็น building block ก็คือว่าเป็นโมเลกุลที่เป็นส่วนประกอบของร่างกายของเซลล์ต่างๆของร่างกายด้วยนะครับไอ้พวกนี้เราก็จะมองเป็นเหมือนกับ spare part เหมือนกับอะไหล่ต่างๆของร่างกายในในรถยนต์อันนี้จะพูดเรื่องรถยนต์กับกับร่างกายนะฮะ มันจะมีสองอันที่เป็นบทบาทของสูงก็มีบทบาทสูงก็คือโปรตีนกับไขมัน นะครับแน่นอนโปรตีนก็เป็นอ่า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  basic body body structure ใช่ไหมเยอะๆหน่วยย่อยๆของโปรตีนก็คือกรดโปรตีน amino acid ทั้งหลาย amino acid ทั้งหลายก็มีเยอะแยะครับทั้งกลุ่มที่ผลิตในร่างกายได้กลุ่มที่ผลิตไม่ได้ในร่างกายหรือกลุ่มที่ ปกติแล้วแล้วผลิตได้ในร่างกายแต่ในบางภาวะต้องการจากภายนอกเสริม นะครับไอ้พวกนี้ก็คือบทบาทของกรดกรดกรดอะมิโนกรดโปรตีนพวกนี้มันก็อยู่ในในหลายๆกระบวนการของร่างกายกระบวนการสร้างพลังงานกระบวนการจัดการเรื่องสารสื่อประสาทเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้คือความสำคัญเพราะฉะนั้น อีก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะบทบาทของกรดโปรตีนที่เข้าไปไป จัดการในภาวะต่างๆของร่างกาย อีกส่วนหนึ่งก็คือไขมัน นะไขมันเราไปมองว่าภาวะไขมันในเลือดสูงมันมันมันอันตรายนะแต่จริงๆไขมันมันมีความจำเป็นนะร่างกายต้องการไขมันนะฮะแต่ว่าเราจะทำไงให้ไขมันตรงนี้มันมันมันอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ทำให้เกิดผลเสีย นะฮะ ตัวอย่างง่ายๆไขมันมันเป็นส่วนประกอบผนังเซลล์ทุกผนังเซลล์ แล้วในผนังเซลล์ตรงไหนที่มันมีไขมันเยอะในร่างกายตรงไหนที่ที่มันที่มันมีไขมันเยอะสมองนะฮะสมองระบบระบบประสาททั้งหลายก็มีมีไขมันเป็นส่วนประกอบไขมันที่เป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ก็เป็นไขมันที่ที่ดีโอเมก้าสาม ดี เอช เอ อี พี เอ อะไรทั้งหลายนะครับ ไขมันก็มีหลายหลายพวกไขมันอิ่มตัวไม่อิ่มตัวนะโอเมก้าสามโอเมก้าหกโอเมก้าเก้าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ความสำคัญก็คือว่าสัดส่วนที่พอเหมาะ